สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรัก อ่า เป็นดวงพิเศษนะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะคะ หรือว่าเกิดในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะออกอาทิตย์หน้านะคะ เมย์จะแบ่งพลังงานนะคะ เป็นอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตความรักนะคะ ของชาวเมษนะ ดูกันแบบสบายๆนะคะ เป็น timeless นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเมษมีโอกาสเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ ถือตามนั้นได้เลยนะคะ เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในกองแรกนะคะ อดีตความรัก กองที่สองจะเป็นความรักในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ อนาคตความรักความสัมพันธ์นะ ท้ายสำหรับ การสื่อสารนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตัวของชาวเมษแล้วก็คนรักหรือว่าคนที่คุณเคยรักนะคะ กรณีจบความสัมพันธ์ไปแล้วอะไรเงี้ยนะ การสื่อสารเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีหรือว่ามีปัญหานะคะ ไม่ได้พูดหรือว่าสื่อสารผิดพลาดอะไรแบบนี้ แต่ในช่วงนี้นะคะ พลังงานโดยรวมเนี่ยการสื่อสารมันจะสำคัญมันอาจจะ บ่งบอกกับเราได้อย่างหนึ่งว่าช่วงนี้มันจะมีการติดต่อกันนะ กรณีถ้าเกิดว่าคุณกำลังดูดูใจกับใครอยู่เนี่ย คุณก็อาจจะมีการเปิดเผยความรู้สึกนะคะ เรียนรู้กันมากขึ้น ส่วนกรณีที่ถ้าคุณเลิกกับใครไปแล้ว ไม่แน่อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ได้เคลียร์นะ แล้วก็สำหรับใครที่ กำลังดูใจกันอยู่นะคะ แบบเปิดเผยความรู้สึกแล้วเป็นแฟนกันเนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงการที่คุณได้มีโอกาสได้เปิดเผยใจ ทำให้มีความเข้าใจกันที่มันมากขึ้นนะคะ ความเข้าใจที่มันดีขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์โดยรวมมันก็จะ ราบรื่นนะนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อดีตนะคะ พลังงานเป็นยังไงบ้างสำหรับความสัมพันธ์ โอ้มีไพ่สามดาบขึ้นมากลับหัวด้วย คุณสองคนเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันราบรื่นเท่าไหร่นะ มันก็เคยมีปัญหากันนะคะ แต่ว่าก็เคลียร์กันได้นะคะ นี่หมายถึงเรื่องในอดีตนะ ก็ต่างคนต่างยังอยากไปต่อแล้วก็ยังมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ คือเวลาที่มีปัญหาเนี่ยก็มักจะมีฝ่ายหนึ่งที่กลับมาง้อนะคะ แล้วก็มีการให้อภัยกันเนาะ แล้วก็มีพลังงานหกเหรียญซึ่งก็ดีนะคะ ซึ่งหมายถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การมอบความรู้สึกดีๆ โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอะนะ มันก็เป็นความรักที่มันมี balance นะคะ คือถ้าคุณแบบยังสงสัยอะว่า ที่ผ่านมาเขามีความจริงใจกับคุณไหมพลังงานตรงนี้นะคะขึ้นมาการันตีว่าเขาก็มีความจริงใจกับคุณเท่าๆกับที่คุณจริงใจกับเขาอะนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็น Ace of Pentacles ที่กลับหัวอย่างไรก็ตามมันก็จะมีอุปสรรคนะคะหรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ความสัมพันธ์ไม่ลงตัวแบบมั่นคงในแบบที่มันควรจะเป็นนะคะที่มันผ่านมาในอดีตเนี่ยมันมักจะมีเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนได้ตรงนี้มันก็อาจจะหมายถึงสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วก็ไม่ได้นะคะที่ผ่านมาเนาะแล้วก็มีเก้าดาบที่กลับหัวอะไรก็ตามทุกครั้งที่คุณมีปัญหากันความสัมพันธ์ไม่มั่นคงเนี่ยมันก็จะมีการ assure กันโดยการกลับมาปรับความเข้าใจกันอยู่เสมอนะคะแล้วก็ทำให้เรื่องร้ายๆเนี่ยมันกลายเป็นดีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์เองก็มองว่าคุณสองคนมีความพยายามนะคะร่วมกันในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะมาดูปัจจุบันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะสองเหรียญที่กลับหัวนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณเคยมี การให้ความสำคัญกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเท่าๆความสัมพันธ์ในช่วงนี้เมย์มองว่ามันจะมีการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็พยายามที่จะรักษา balance ในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะคะเหมือนกับว่ามองว่าคุณน่าจะเลือกที่จะโฟกัสที่ความสัมพันธ์กันแล้วนะคะทั้งคุณแล้วก็คนรักแล้วก็ถ้ามันเกิดมี choice มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการตัดสินใจเลือกนะคะ พลังงาน The Magician ที่กลับหัวอย่างไรก็ตามช่วงนี้จะทำอะไรอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเพราะว่าต้องใช้ความพยายามนะคะของตัวเราเองคือโชคไม่ได้ช่วยนะคะไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่แบบสวรรค์นำพาสิ่งดีๆเข้ามาแต่ว่าเวลาเราอยากได้อะไรเราต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนนะคะตรงนี้ก็อยากให้คุณแบบมีความมั่นคงแล้วยึดมั่นในสิ่งที่ต้องการมีเป้าหมายแล้วก็มีพลังงานด้านบวกกับตัวเองเยอะๆนะคะอย่าไปหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรแบบนั้นนะคะให้ใช้ความรู้สึกของตัวเราเองให้ใช้พลังบวกที่เกิดจากตัวเรานะคะแล้วก็ใบต่อมาเป็นสี่เหรียญในเรื่องความสัมพันธ์น่ะมันไม่น่าห่วงหรอกถึงแม้ว่าอุปสรรคมันมีบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยยังยึดมั่นถือมั่นในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ยังเก็บกันและกันไว้ในที่ที่ดีที่สุดของหัวใจนะคะตรงนี้ไม่ต้องห่วงคือให้คุณค่าในตัวกันและกันเนาะแล้วก็เก้าเหรียญที่กลับหัวนะคะเวลามีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจต้องปล่อยผ่านบ้างนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันดีอยู่ยังรักกันแต่ว่ามันก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจบ้างเถียงกันได้บ้างนะคะตรงนี้ก็อยากให้คุณเล็กๆน้อยๆก็ยอมกันไปให้ได้นะคะอย่าเอามาเป็นประเด็นแล้วก็ บางทีเนี่ยช่วงนี้มันมีแรงกระตุ้นบางอย่างนะคะสำหรับชาวเมษบางทีหงุดหงิดอ่ะอยากจะไปบอกเลิกบอกอะไรอย่างนี้เลยนะคะก็อย่าปล่อยให้ไอ้ความหงุดหงิดใจไอ้เก้าเหรียญที่กลับหัวเนี่ยมันทำให้เราเอ่อ ตัดสินใจอะไรที่มันหุนหันพลันแล่นแล้วมันเสียเรื่องนะคะ เรามาดูพลังงานในอนาคตกันบ้างนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยที่กลับหัวตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะไม่มองว่าในอนาคตเนี่ยในเรื่องการงานมันจะเด่นนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองว่าคนรักเนี่ยบางทีมันจะมีบางช่วงเวลาที่คุณไม่สามารถที่จะให้ความรักกับคนรักได้แบบเต็มที่นะมันจะมีบางช่วงแหละที่จะมีไม่คุณก็เขาที่งอนกันเพราะว่าเวลาไม่ตรงกันนะคะตรงนี้อยากให้ทำความเข้าใจไปล่วงหน้าเลยเนาะจะได้ไม่ทะเลาะนะคะไฮลาฟอนกับหัวนะคะเรื่องของความมั่นคงสำคัญมากทั้งคุณและเขาดังนั้นไม่มองว่าคุณจะโฟกัสที่เรื่องอนาคตนะคะทั้งตัวของคนรักของคุณแล้วก็ตัวคุณนะมันจะสลับกันอยู่เนี่ยนะคะอีกคนนึงว่างอีกคนนึงไม่ว่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามามีปัญหากันเองในเรื่องแบบนี้เนาะ ดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันไม่ได้มีอะไรที่จะขัดแย้งแตกหัก แต่ว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะคะในแต่ละฝ่าย แล้วก็พลังงานการลดช่องว่างก็เกิดขึ้นนะคะไพ่ Chariot กลับหัวแล้วแปลว่าไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณสองคนจะเคยมีช่องว่างความแตกต่างอะไรก็ตามนะคะบางท่านก็คบกับคนที่อยู่ไกล บางท่านคบกับคนต่างชาติ หรือว่าอายุต่างกันเยอะๆ บางคนมีแฟนเด็กกว่าเยอะๆเป็นสิบสิบปีก็มีเมษส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเจอเด็กนะคะ ก็มันจะมีการลดช่องว่าง มันจะมีการปรับตัว ใครอยู่ไกลกันก็จะมีการเดินทางมาหากันหรือว่าวางแผนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาโฟกัสเรื่องงาน แต่ว่ามันก็จะมีการปรับตัวเข้าหากันอยู่เรื่อยๆนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็จะมีการตัดสินใจด้วย มีการเสียสละนะคะสองดาบกลับหัวแล้วสองดาบถ้าตั้งตรงก็อาจจะหมายถึงความรู้สึกไม่สบายใจการลังเลใจ แต่พอมันกลับหัวมันก็หมายถึงว่าการที่ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องเสียสละตัดสินใจเลือกนะคะ เมื่อตัดสินใจเสียสละไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะตัวนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีเนาะคืออยากให้มองแง่บวกนะคะ อย่าไป คิดเยอะคิดมาก แล้วก็อย่าปล่อยให้อารมณ์ที่แบบมันร้อนๆเนี่ยตามอากาศเนี่ยมันทำให้เราหงุดหงิดแล้วก็ตัดสินใจ หรือว่าเผลอพูดอะไรที่มันแรงๆใส่กันนะคะ อยากให้คุณใจเย็นนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันด้วยนะคะ Free yourself นะคะ attraction แล้วก็ express your love นะ free yourself ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ชัดเจนว่าต้องไม่คิดมาก อย่าตีกรอบตัวเองนะคะ คืออย่าคิดเล็กคิดน้อย แล้วก็ให้อิสระตัวเองแล้วก็คนรักด้วยในช่วงนี้เนาะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวของเรื่องส่วนตัวเข้ามาพัวพันเยอะนะคะ เวลาที่จะให้กันน้อยอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้คุณคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยจนเกินไป attraction ไม่ต้องห่วง คุณและเขาก็ยังคงเป็นที่รักของกันและกันนะคะ เขาก็ยังมีความปรารถนาในตัวคุณมากพอๆกับที่คุณปรารถนาในตัวเขานะ แล้วก็ express your love นะคะ พยายามสื่อสารกันให้เยอะๆ บอกรักกัน ด้วยการกระทำหรือคำพูดก็ได้นะคะ มันจะช่วยความสัมพันธ์มันแนบแน่นมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราเปิดนะคะไพ่คำแนะนำนะคะจาก Angel Answer ให้ด้วย If you believe นะคะ look for a sign แล้วก็ reconsider ต้องคิดบวกค่ะอย่างที่เมย์เน้นนะคะ ตลอดทั้งการทำนายตรงนี้ว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความคิดของเรา ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะฟีลว่าแบบโชคไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบไปหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบนบานอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะยังมาไม่ถึงเนาะเรื่องของการทำบุญอะไรต่างๆ ที่คุณอธิษฐานเอาไว้อะตอนนี้ก็อยากให้คุณ ใช้จิตใจของคุณเนี่ยพลังจิตของคุณเนี่ยที่คิดในทางบวกนะคะ ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ยังไม่ต้องไปหวังตัวช่วยอะไรต่างๆนะคะ ที่มันนอกเหนือจากตัวเราเองเนาะถ้าเราคิดบวกในสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาในชีวิตเราได้ง่ายขึ้นนะคะ Look for a sign นะคะจักรวาลเขาก็จะคอยช่วยอยู่ห่างแหละเขาจะคอยส่งสารผ่านมาทางลางสังหรณ์เวลาที่เรามีลางสังหรณ์อะไรก็ให้เชื่อไปตามนั้นนะคะ แล้วก็ reconsider ก็คือจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องใจเย็นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เมย์บอกนะคะ อย่าใจร้อนอย่าปากแบบว่าไวคิดอะไรพูดเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะทะเลาะกันโดยใช้เหตุเนาะแล้วก็เรื่องของงานเหมือนกันนะคะ ต้องมีสตินะคะคิดช้าๆรวบรวมข้อมูลก่อนตัดสินใจเนาะ เดี๋ยวเมย์แถมให้นะคะ เปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้ดีกว่า เป็น love message นะคะ ใบนี้อยากออก Look deep within my heart and you feel my love. My love for you is as deep as the ocean. ว้าว เป็นข้อความจากคนรักของคุณที่ส่งถึงคุณนะ เขาบอกว่าให้คุณมองลึกลงไปที่หัวใจของคุณเองแหละ คุณจะรู้สึกถึงความรักที่แฟนของคุณเนี่ยเขาส่งมาให้นะคะ มันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะ ความรักที่เขามอบให้กับคุณน่ะนะคะ หรือว่าความรักที่เขามีกับคุณน่ะ มันลึกซึ้งนะคะ เหมือนกับมหาสมุทรที่มันลึกสุดๆไปเลยนะคะ ก็เป็น message ที่มา assure คุณนะคะ ให้คุณได้มีความมั่นใจในความสัมพันธ์ในความรักตรงนี้เนาะว่าเขานี่ก็มีความรักที่ลึกซึ้งให้กับคุณเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณชาวเมษนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมดวงภาคพิเศษนะคะ ดวงวันเกิดในวันนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบการทำนายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ยินดีนะคะ add ไลน์ได้เลยที่ขึ้นในข้างล่างตรงนี้ รวมถึงใครที่สนใจหินมงคลเสริมความรักก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ หินมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ มีหลายเกรดหลายราคา สามารถปรึกษาได้ค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ